จริยธรรมข้าราชการ 7 ข้อ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มั่น 2. ซื่อสัตย์สุจริต ซื่อ 3. กล้าตัดสินใจ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ตัด 4. คิดถึงผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว รวม 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ ประสิทธิภาพ และคุณภาพของผลงาน 6. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเที่ยงธรรม ปราศจากอคติธรรม 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่าง เป็นข้าราชการที่ดี ดี